นะคะการศึกษาก็คงจะพัฒนาไปอย่างเป็นระบบและก็เต็มที่นะคะเราก็จะได้เรียนที่มีคุณภาพเพื่อที่จะเป็นบุคคลที่สามารถที่จะ ไปพัฒนานะคะประเทศชาตินะคะได้ เป็นผู้ที่ มีคุณภาพต่อไปนะคะ วันนี้นะคะขออนุญาตนะคะเรียนท่านธวัชรัตนพันธ์นะคะรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขตสองนะคะ ท่านปลัดอาวุโสนะคะท่านนครจันทภาโส ท่านผู้อำนวยการสุภเกียรติหมื่นวงศ์ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเกาะทองสม นะคะ ท่านเกียรติสมดีประธานคณะกรรมการ สถานศึกษานะคะ ท่านสุนทรคงอิน กำนันตำบลโคกม่วง และก็ท่านกริไทยวันเหงนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่ง แล้วก็ท่าน โชคชัยสิงห์ดำนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบ แล้วก็ท่านวิโรจน์เหตุทองผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบห้าท่านอำนาจสมเพชร ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบนะคะ แล้วก็แขกท่านผู้มีเกียรตินะคะทุกท่านนะคะคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครูบุคลากรโรงเรียนบ้านเกาะทองสมที่เคารพทุกท่านค่ะวันนี้ การออกรางวัลสลากการกุศล ครบรอบ หกสิบห้า ปีของโรงเรียนบ้านเกาะทองสมนะคะก็ได้เวลาอันเหมาะสมนะคะขออนุญาตเรียนท่าน